สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ การเมืองไทยติดหล่มความขัดแย้งมาเนิ่นนานนับสิบปี เริ่มจากสงครามสีเสื้อเหลืองแดงต่อด้วยเผด็จการกับฝ่ายที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตย รวมทั้งฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายหัวก้าวหน้า ที่มีความคิดมินเมต่อความมั่นคงของชาติจนยากที่จะยุติลงได้ เนื่องจากแต่ละฝ่ายพร้อมใช้สารพัดวิชาเพื่อให้ตัวเองกลับเข้ามาสู่อำนาจผ่านระบบเลือกตั้ง จนชาติไม่สามารถหลุดพ้นจากความขัดแย้งจากขั้วการเมืองเดิมๆไม่ว่าจะเป็นระบอบสามปหรือระบอบทักษิณ กระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ซุปเปอร์โพลปลุกความหวังของไทยด้วยการเปิดเผยผลสำรวจความต้องการของประชาชนและพบว่า อนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยมีคะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งที่ชาวบ้านเชื่อว่าจะเป็นผู้นำเหนือความขัดแย้งหรือเรียกได้ว่าเป็นการเมืองขั้วที่สาม โดยมีคะแนนเหนือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีคะแนนมาเป็นอันดับสองและนางสาวแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ผลสำรวจดังกล่าวเผยสาเหตุเพราะนายอนุทินเป็นนักการเมืองที่มีคู่ขัดแย้งน้อยพูดน้อยใครด่ามาถือเป็นข้อเตือนใจเป็นคนจิตใจดีมีผลงานช่วยเหลือต่อชีวิตชาวบ้านผู้ป่วยผ่าตัดหัวใจและอวัยวะอื่นๆมายาวนานแก้วิกฤตโควิดได้ไม่มีประวัติด่างพร้อยแต่มีฐานะดีและชาวบ้านเชื่อว่าคนมีฐานะดีจะช่วยพวกเขาได้ นายนพดล กรรณิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยว่า สอดคล้องกับสถาบันเอเชียตะวันออกศึกษายูซอฟอิสฮะแห่งประเทศสิงคโปร์ได้เผยแพร่บทความโดยดอกเตอร์เติมศักดิ์เฉลิมพลานุภาพภายใต้หัวข้ออนุทินชาญวีรกูลผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้นำประเทศไทยที่เข้มแข็งที่สุด โดยระบุว่านายอนุทินคือคู่ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีที่มีความเข้มแข็งที่สุดพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคการเมืองที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีความน่าเชื่อถือว่าจะเป็นทางเลือกที่สามเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า หลีกเลี่ยงการปะทะระหว่างฝ่ายสนับสนุนอดีตนายกทักษิณพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายสนับสนุนกองทัพและพรรคพลังประชารัฐ ขณะที่บุคลิกของนายอนุทินไม่ต้องการการเผชิญหน้าและมีความจงรักภักดีเป็นปัจจัยให้ได้รับการสนับสนุนโดยกลุ่มสวที่สำคัญชัยชนะของนายอนุทินคือการลงจากตำแหน่งที่ดีที่สุดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งทั้งสองจะไม่ถูกการเมืองเล่นงานย้อนหลัง นับตั้งแต่ภูมิใจไทยมาอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของนายอนุทิน ปรากฏว่าพรรคมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเป็นหนึ่งในกำลังสนับสนุนที่เข้มแข็ง และมีความสำคัญต่อพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี นอกจากนั้นยังเป็นพรรคที่มีระบบการจัดการภายในที่ดี มีวินัย และโหวตในสภาไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มีปัญหาความขัดแย้งภายใน ซึ่งต่างจากพรรคร่วมอย่างพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ ขณะที่สสของพรรคไม่พบการย้ายไปร่วมกิจกรรมกับพรรคอื่น กลับกันในรอบสามปีพรรคภูมิใจไทยมีสสจากพรรคอื่นมาร่วมกิจกรรมด้วยจำนวนมาก ดอกเตอร์เติมศักดิ์ระบุว่าในวัย ห้าสิบหก ย่าง ห้าสิบเจ็ด ปีของนายอนุทิน ถือว่ามีประสบการณ์การเมืองมากพอสมควร และจุดนี้ทำให้เขาโดดเด่นกว่าแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย ในทางการเมืองนายอนุทินไม่เคยโจมตีฝ่ายกองทัพ ขณะที่พรรคเพื่อไทยและอีกหลายพรรคหาทางโจมตีสองนายพลอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นย่อมสร้างความกลัวแก่สองนายพล หากว่าลงจากตำแหน่งอาจจะต้องถูกจัดการทางการเมือง เช่นนี้แล้วจึงมีความพยายามขัดขวางการมีอำนาจของพรรคเพื่อไทย และจากสายตาของกลุ่มสว นายอนุทินคือตัวเลือกที่ดีในการสนับสนุนให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในอนาคต อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้สววางใจในตัวนายอนุทิน คือจุดยืนเรื่องความจงรักภักดี ซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพรรคอนุรักษ์นิยมรูปแบบเดียวกัน นายอนุทินมีคุณสมบัติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป เขาไม่มีคู่แข่งรายอื่นมาเทียบเคียง นอกจากนั้นนี่ยังถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีประสบการณ์ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีนักการเมืองที่ช่ำชองงานมาร่วมพรรค หากนายกรัฐมนตรีประยุทธ์และพลเอกประวิตรต้องลงจากตำแหน่งโดยที่ยังกลัวการถูกล้างแค้นทางการเมือง หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคือทางออกที่ดีที่สุด นักวิชาการแห่งประเทศสิงคโปร์วิเคราะห์ไว้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โอฬารถิ่นบางเตียว อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพากล่าวว่า สถานการณ์ปัจจุบันที่ความขัดแย้งมันแตกแยกร้าวลึก ขยายจากยอดบนไปสู่ประชาชน มันต้องการคนที่จะเข้ามาแล้วประสานรอยร้าวตรงนี้ พร้อมกับพาให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้า แก้ปัญหาปากท้องประชาชน ต้อง two in one three in one แต่เป็นคนกลางๆ แล้วคุณสมบัติของอนุทินเป็นอย่างไร ส่วนตัวถ้าได้มานั่งเป็นนายกก็ไม่แปลกใจ มันสมควรกับเวลากับสถานการณ์แล้ว นี่คือนักการเมืองสายประนีประนอม มีความรู้ มีความสามารถ มีบารมี คุยกับกองทัพรู้เรื่อง และเคารพคนรุ่นเก่า นับเป็นข้อมูลที่ประชาชนจะนำไปพิจารณาก่อนตัดสินใจว่าจะให้โอกาสเลือกใช้งานอนุทิน เพื่อหลุดจากความขัดแย้งขั้วเดิมๆหรือไม่ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ